สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟวังโพนะซึ่งอยู่ในเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับหรือเส้นทางรถไฟสายมรณะนะตั้งอยู่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี สถานีวังโพนี้นะครับก็เป็นสถานีรถไฟประจำอำเภอไทรโยคนะจังหวัดกาญจนบุรีด้วย ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่นะไปถ้ำกระแสนะครับแล้วก็นะเข้ากรุงเทพส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งที่ไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับซึ่งน้ำตกไทรโยคน้อยเนี่ยก็ไปอีกประมาณ สิบหกกิโลนะฮะ บรรยากาศโดยรอบนะครับก็ดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีนะก็จะมีภูเขาเนี่ยอยู่ด้านหลังสถานีด้วย นะพามาชมบรรยากาศนะ นะเป็นอีกสถานีที่ นะมีบรรยากาศดีนะครับผมส่วนใหญ่ในเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นธรรมชาติ นะนี่คือบรรยากาศด้านหน้าสถานีนะก็จะมีเหมือนกับเป็นวงเวียนอยู่ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่นะครับประมาณสองสามร้านนะเท่าที่ผมพอเห็น อย่างนี้นะครับเดี๋ยว นะเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศที่สถานีนะทางด้านนี้ก็จะมีซุ้มประตูนะทางเข้าสถานี เดี๋ยวมาดูซุ้มประตูนะฮะนี่ สวยงามเลยนะครับผมมีต้นไม้ <laughs> นะก็จะมีข้อมูลนะครับของสถานีวังโพอยู่ นะสถานีรถไฟวังโพนะครับ อยู่ในเส้นทางรถไฟสายมรณะ นะอยู่อำเภอไทรโยคนะครับจังหวัดกาญจนบุรี นะสร้างโดย นี่นะครับเฉลยสัมพันธมิตร นะสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะมีคำกล่าวไว้ว่านะครับไม้หมอนหนึ่งท่อนเนี่ยก็เปรียบเสมือนชีวิตเฉลยหนึ่งคน นะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินมาชมสถานีนะ นะตัวอาคารสถานีนะครับก็เป็นอาคารไม้นะครับชั้นเดียว นะก็ดูมีความคลาสสิกนะฮะ อันนี้คือย่านสถานีนะครับย่านสถานีเนี่ยก็จะมีอยู่สามทางนะฮะ แล้วก็เป็น ทางประธานหนึ่งนะครับแล้วก็ ทางหลีกก็มีสองนี่ นี่บรรยากาศดีมากนะครับผมทางด้านนี้ นะฝั่งที่ไปน้ำตกไทรโยคน้อย เป็นภูเขา เดินมาชมนะครับอาคารสถานี ตัวอาคารนะครับด้านข้างก็มีป้ายสวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่นั่งพักคอยของผู้โดยสาร อันนี้ก็เป็นตารางรถไฟที่สถานีวังโพนะครับก็อาจจะมีขบวนสองหกศูนย์เนี่ยมาถึงตีห้าสี่สิบสองนาที ขบวนสี่แปดห้ามาถึงเจ็ดโมงสามสิบเอ็ด ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบสาม ขบวนสองห้าแปดมาถึงบ่ายโมงยี่สิบเอ็ด ขบวนสี่แปดหกนะครับมาถึงบ่ายสามโมงห้าสิบห้าและขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสองห้าเก้ามาถึง ห้าโมงห้าสิบเอ็ด นี่ด้านหน้าสถานีนะครับผม ทางด้านนี้ก็มีห้องน้ำ สำหรับสถานีวังโพเนี่ยอยู่ระหว่าง ที่อยู่รถสะพานถ้ำกระแสนะครับแล้วก็ที่อยู่รถเกาะมหามงคล เนี่ยบรรยากาศก็ดู ร่มรื่นดีนะครับผม <laughs> เนี่ย ก็เป็นสถานีเก่าแก่นะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศทางด้านนี้ เนี่ยด้านหลังก็เป็นภูเขา เนี่ยบรรยากาศก็เงียบสงบนะครับแล้วก็สดชื่น นี่นะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นสถานีที่เป็นจุดเติมน้ำให้กับรถจักรไอน้ำนะครับก็จะสังเกตได้ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีถังน้ำขนาดใหญ่นะครับถังน้ำเก่าแก่ นะซึ่งสถานีเก่าๆนะครับบางสถานีเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่ นะป้ายสถานีนะวังโพ นะอันนี้โพนะครับจะสังเกตว่าเป็นโพเฉยๆนะครับไม่มีทอธงสลิกลันเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นเป็นบ้านพักนะครับผม บรรยากาศดีมาก <laughs> ก็พามาชมถังน้ำเก่าแก่นะครับทางด้านทิศเหนือของสถานี แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเติมน้ำรถจักรไอน้ำสมัยก่อนนะครับที่เราเรียกกันว่างวงช้าง นี่นะครับก็ยังหลงเหลืออยู่ที่สถานีวังโพแห่งนี้ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งที่นะไปน้ำตกไซโยกน้อยนะ ซึ่งก็เป็นปลายทางของเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรี อย่างนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟวังโพนะ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปดต้นทางสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดสถานีวังโพ ก็ขอจบคลิปไว้นะเพียงเท่านี้นะบรรยากาศที่สถานีรถไฟวังโพนะครับสถานีประจำอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับที่นี่สถานีรถไฟวังโพ สวัสดีครับ